สวัสดีครับพบกับผมนะครับเควินฟอร์ดอีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Left 4 Craft นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Left 4 Dead 2 นะฮะ อันนี้ก็เป็น mod นะครับ mod Left 4 Dead นะครับใครอยากได้ลิงก์โหลดด้านล่างเลยนะครับ อันนี้เราก็จะมาลองเล่นให้ดูนะฮะเป็น Left 4 Craft นะครับ อันนี้จะมีกีตาร์อยู่นะฮะ แต่ผมใช้ที่ขุด diamond นะครับ เอาเหรอ ลดไหมเนี่ย รู้สึกยังไม่ลดโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่า แต่ประตูออกไปโอ้โห เปิดประตูทีนะ เปิดประตูไปคุณจะติด เอาเหรอ เอาเหรอฮะไอตัวพวกเขียวพวกเบะแต่เสื้อฟ้ามารออยู่ ทางออกอันนี้มันผีเอวิสนี่หว่ามันไม่ตายนะมันใส่ชุดเกราะ อ่ะเราต้องยิงที่มันเป็นสีเขียวอะมันถึงจะตาย ยิงหน้ามันก็ได้มันก็ไม่ตายดีอะ ที่ขุด diamond ไปซะ ที่ขุด diamond ไปซะที่ขุด diamond ไปซะ ไม่ตายเหรอ เอาที่ขุด diamond ไปกินที่ขุด diamond ขุด diamond ขุด diamond ข้าจะขุดชุดแก ข้าจะขุดชุดแก จะตายไหมฮะ ไอ้นี่ก็ตายยากเลยว่ะอะไรฮะ นอนทำไมฮะ อู้งานเหรอ อู้งานเหรออู้งานเหรออู้งานเหรอ อู้งานใช่ไหมครับ อันนี้ผม วิธีการลงนะฮะให้คุณเข้าไปที่ได้สี่ได้ดีก็ได้ตามที่คุณลงเกม Steam ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Steam App นะครับ แล้วก็ให้ท่านเข้าไปที่ไอ้นี่นะอะไรวะ Common นะครับ Common นะฮะแล้วคุณก็เข้าไปที่ Left 4 Dead 2แล้วเข้าไปที่ Left 4 Dead 2แล้วที่ Add on นะครับ เอาไฟล์โหลดมาไปลงทับ Add on นะครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับ คนสำหรับคนที่เล่นของแท้เท่านั้นนะฮะ แต่ที่ ไม่ใช่ของแท้ผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเล่นของแท้ตอนนี้เน็ตมันหลุดอยู่ เน็ตคือผมก็งงกับเน็ตผมนะ คือพวก Steam Skype เล่นได้แต่ว่า เน็ตพวกจะอัพคลิปอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้นะ คงเป็นกันเยอะนะปัญหานี้ อันนี้ห้ามกระโดดลงไปในขาดนะครับ ให้ท่านเข้ามาที่บ้านนะให้ท่านขุดแร่นะครับ ขุดแร่ครับ โอ้ยโอ้ย Smoker เป็น Enderman นะครับ โอ้ยจ็อกกี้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  จ็อกกี้ครับจ็อกกี้ครับ อันนี้จะมี Boomer ไก่อยู่เนี่ย แล้วก็เอา pipe bomb ของเรามา ก็ถือ pickaxe ไปอ่ะ อุ้ย creeper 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 เหรอ creeper ใช่ไหม ลงทางนี้นะครับ อันนี้ชื่อว่าด่านเครื่องบินแห่งความตายนะครับ Dead Air ไม่ใช่แอร์ปรับอากาศนะครับ อันนี้มีปืน เอาปืนดีกว่านะ แล้วก็ Rapid Pill อันนี้อะไรอ่ะ ชื่อปืนว่า แมกนัมนะครับ แมกนัมเนื้อ อันนี้ไปทาง โอ้โห มองไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้าบอกนะว่าแมงหมูเลยเนี่ย ต่อไปก็มาทางนี้นะ เอ้ย Charger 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 เหรอ โอ้ย โดน slime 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 เป็น hunter ออกไป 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 Charger เฮ้ย อย่ายิงรถคันนั้นเด็ดขาด อ๋อ ตาย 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 มาหลับไปหนู ถ้าไม่อยากให้มันมา เอ้ย อยากให้มันมาเยอะๆว่ะ เอาดิ อยากให้มันมาเยอะๆ ต้องทำแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ปาไปเลยครับ ลงไป ลงไปครับ ทุกอย่างมาครับ What the fuck boom เอาเว้ย มาทางนี้ด้วย มาไหมครับ ลงไปเถอะครับ เราต้องเล่นแบบ hardcore นะ hardcore เก็บอะ เฮ้ย ตอนนั้นไม่ pipe bomb อีก โอ้โห โอ้โห มากันเต็มแล้วก็นำ กระหน่ำ summer sale เลย อ้าว อันนี้มี ในไวอากาศครับ โหดับเลย ขอ shotgun นะครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรฮะ อะไรฮะ ไม่ไหวจริงพวกนี้ เข้ามาตามติดตูด เฮ้ย นี่มันผีแฟบ ผีแฟบ ผีแฟบ ผีแฟนต้านะครับ อ๋อ ทาง นี่มีกระบองกระสุน เราต้องประหยัดนะครับ เราต้องประหยัดนะครับ ประหยัดไว้ก่อนนะ ซักเกอร์ ซักเกอร์พ่องครับ นี่ฮิวให้ครับ นี่ ไม่ล็อกไว้ครับ มีปัญหาไหม
Thanks. I owe you a big one.
นี่แฟซิสร้าน เดี๋ยวลุงฮิวให้นะหลานเนี่ย เอ้ย Charger มา โอ้โห อ่ะ งั้นลุงเริ่มแล้วแล้วกันนะ เริ่มเลยไหม เราจะเอากีตาร์ความร็อกไปนะ ปิดประตูเลยเย้ ก็ผ่านเป็นสำหรับด่านแรกแล้วนะฮะ ของเครื่องบินแห่งความตายนะครับ ผ่านไปแล้วด่านแรกนะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นด่านที่2กันเลยนะครับ วันนี้จะไม่ตัดเลยคลิปเดียวจบไปเลย Dead All นะ เอ้ย Dead Air ได้ที่1เกือบหมดครับ ผมมันหลองไงแหละ ไม่ได้มาไม่ นี่ก็ที่1อีกแล้ว โอ้โห น้ำตาจะไหลนะครับ แต่อันนี้ที่ Minecraft เนี่ย คือเดี๋ยวอธิบายให้ Boomer คือ Creeper ไอ Charger คือ Pig Zombie นะครับ Pig Zombie แล้วก็แท้งเป็นรู้สึกจะเป็นอะไรนะ ตัวอะไรนะเขาเรียกว่า Iron Golem นะ Iron Golem เฮ้ย เลื่อยเลื่อย เลื่อยเลื่อยมันละ มันแล้วเว้ย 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 มันแล้ว Hardcore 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 ครับ hardcore มาครับ มาให้หมดครับ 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 มีอะไรไหมครับ ตอนนี้กำลังลงบิวเครียดๆอยู่ครับ แล้วก็ลงมาทางนี้นะฮะ แล้วก็มาทางนี้ เอ้า ไม่ใช่ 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 fail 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 ขึ้นทางนี้ฮะ นี่ ทางนี้ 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 เฮ้ย ลงไป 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 ลงไปให้หมด Hunter นะเป็น เอ้ย รู้สึก Hunter จะเป็น slime โคตรคิดได้ครับ อะไรครับ แอบยิงครับ แอบยิงครับ เบรกมีอัพ โอ้โห บนนั้นเต็มเลยฮะ ยิงก่อนครับ ไม่เอาฮะ โอ้ย ตอนนี้ห้องส้วมนะครับ อ๋อ นี่ห้องแกใช่ไหม เอาปืนนี้ดีกว่า ข้าชอบเล่นสไน เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะพูดว่าฟักนะครับ ไม่รู้ฟังผิด มันพูดว่าฟัก เฮ้ย ปืนนี้ ปืนในตำนาน ชอบมาก ปืนสไนรัวเนี่ย ไม่ใช่สไนรัว ซองรัวนะครับ พลังงาน พลังงาน พลังงานจะบังทำไมเนี่ย แล้วก็เจอน้ำ Boomer ไก่นะครับ ผมไม่รู้นะ เปิด โทษ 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 กดผิด กดผิด เออ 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 มองไปครับ เอาสลาม ไปทางไหนต่อวะ โอ้โห แฟนคลับเยอะ แฟนคลับเยอะนะครับ เอ้ยลืมแล้วไปทางไหนวะ โอ้โห อยู่ทุกห้องครับเราจะไปรับแขกกัน ห้องนี้ไม่มีห้องนี้อยู่ ห้องนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอ้า